ก็บรรยากาศเจ๊ทำไมเจ๊ถึงมีดาวรุ่งปีนี้เยอะมากเลย
ค่ะ อันนี้เป็นลูกคอกค่ะ ผสมกับแม่พันธุ์ที่ฟาร์ม
อืม เออ เป็นลูกของใครนะ
อ่า ลูกของก้าวไกลหลานก้าวเจริญ
ครับ คนจูงนี่ก็คือน้องหนึ่งนะ
ค่ะ เป็นเป็นมือน้ำ
น้องหนึ่งนี้ จะเอา
ประกบตัวนี้เลย
น้องหนึ่งนี่จะเอาน้องเข้าสนามไหมหรือว่าให้เจ๊จับ
อ่าไม่ได้จูงค่ะเจจูงแต่เขาจะเป็นคนเลี้ยง
อ๋อ
กลับจากโรงเรียนก็คือจะเป็นคนดูแล
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเอาเรื่องแบบนี้มาอยู่กับการเลี้ยงควายได้ดีลงตัวพอดีเนาะ
ค่ะชอบด้วยค่ะ
ใช่ไหม น้องหนึ่งเนี่ยชอบ
ค่ะ
คงคิดถึงควายนะตอนเวลาไปเรียน
ก็เลี้ยงมาตั้งแต่เจ็ดแปดเดือนนะคะเขาก็เลี้ยงมาเลยค่ะ
เจ็ดแปดเดือนอ๋อ นี่ก็คือเป็นควายน้องหนึ่งเลย
ค่ะ
ตอนมาสนามก็จะเป็นคนดูแลใช่ไหม
เขาดูแล ใช่ค่ะ
เออ เออ นี่เห็นไหม เจนี่ก็เอาเรื่องราวแบบนี้มาส่งต่อให้ทุกคนได้ได้
ค่ะ
ได้นี่เนาะเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้อิจฉา
สร้าง เขาเรียกอะไรนะรากฐานไว้ให้ รุ่นต่อไปสานต่อเงี้ย
อืม เนี่ยใช่
อืม
วัยกี่เดือนแล้วนี่
อันนี้สิบสี่เดือนค่ะ
สิบสี่เดือน เป็นลูกก้าวไกล
ค่ะ
ก้าวไกลเป็นสายไหนนะ
อ่า ลูกก้าวเจริญค่ะ
ลูกก้าวเจริญ
ส่วนแม่เขาเป็นลูกเบิ้มพันล้าน
เบิ้มพันล้านเฮ้ยสายอีสาน
ค่ะ ค่ะ
บวกอุทัย
ค่ะ
เรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็ก้าวไกลนี่ประมาณว่าควายพ่อพันธุ์เราอายุประมาณกี่ปี
อ่า ถ้าตอนนี้ก็ประมาณสี่ปีแล้วค่ะ
สี่ปี แต่ว่าอยู่ฟาร์มใช่ไหม
อ่า ไม่อยู่แล้วค่ะตอนนี้ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นบิ๊กภูผาไปแล้วค่ะ
อ๋อ โอเค แต่ต้องบอกว่าลูกก้าวไกลที่ฟาร์มก็คงน่าจะเยอะเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ อ่า มีตอนนี้เจ็ดตัวค่ะ เดินสนามประมาณสองสามตัว
เฮ้ย มีเจ็ดตัวเดินสนาม
แต่ ค่ะ
ตัวผู้ตัวเมียนี่
ตัวผู้ทั้งคู่ค่ะ
ตัวผู้ทั้งคู่เลย ตัวตัวเมียลูกก้าวไกลได้เยอะไหม
ได้ไว้สองตัวค่ะ แต่ไม่ไม่ได้ทำประกวดเพราะว่า
อืม
ไม่ไหว
ไม่ไหว เออ ประมาณนี้ก็กำลังดีเนาะสามตัวใช่ไหมเจ๊ที่เที่ยวมาด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ มีมีเจ้าลีโออีกตัวหนึ่งก็ได้รางวัลแต่งานนี้ไม่ได้เอามาเพราะว่า
อ๋อ
พอดีควายสี่ตัวแล้วค่ะ แล้วเขาเพิ่งสิบสองเดือนก็เลยไม่ได้เอามา
เออ ดีดูพัฒนาการ กี่เดือนนะเนี่ย
อันนี้เข้าสิบสี่เดือนค่ะ
สิบสี่เดือน
ค่ะ
ถ้าสูงนี้อยู่ประมาณร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเก้าค่ะ วัดมาสามแปดสามเก้าค่ะ
สามสิบเก้า โอ้โห ท้ายน่าจะเลยหน้าไปประมาณเกือบสามสี่ห้าเซนนะใช่
ค่ะเขามาดีเจ้าตัวนี้
อืม กับแม่นี่สูงเท่าไหร่นะครับ
แม่ร้อยสี่สิบเก้าเองค่ะ
อืม แต่ต้องบอกว่าสายพัฒนาต้องอย่างนี้เลย
แม่เขาใช่เป็นแม่สาวท้องแรกแล้วก็ท้องนี้น้องเขาก็แปดเดือนลูกคิงคอง
ไล่ตาม step อืม อยากเห็นตอนเวลาโต ความหวังหรือความความคาดหวังนะ หรือความหวังของหมู่บ้านของเรา
มันเป็นควายลูกคอกอะค่ะมาขนาดนี้เราก็ภูมิใจที่เราเลี้ยงเอง
อ่า ใช่ไหม
ค่ะ
อยากได้เท่าไหร่ในใจจินตนาการ
อนาคต ก็คิดไว้ว่าต้องร้อยหกสิบขึ้น
ร้อยหกสิบขึ้น ก็ถือว่า work แล้วนะ
ค่ะไม่ไม่หวังเยอะ
เออ อืม มีแบ่งไหมที่ฟาร์มเจ๊
อ่า ถามว่ามีแบ่งไหมก็ต้องลองคุยนะ
ค่าค่าตัวตัวตัวละกี่ขีดเจ๊มาอยู่ฝั่งนี้
อืม ถ้าชอบราคาก็ไม่ไม่แรงอ่ะ
ตัวละขีดมีไหม
มีค่ะ ถ้ามีมีแต่
เฮ้ยตัวละขีดก็มี
มีตอนนี้มีรุ่นสิบเดือนกว่าก็จะลองทำประกวดหลายตัวอยู่
ตัวผู้ตัวเมียด้วยไหมตัวละขีด
อ่า ต้องไปดู
ได้ไหม ต้องไปดู
ค่ะ
เจ๊อยากได้เบอร์โทรจัง
อ่าศูนย์เก้าห้าสามสองสี่แปดแปดหนึ่งสองค่ะ
ครับฝากน้องไว้ด้วยน้องอะไรนะครับ
อ่าก้าวหน้าค่ะ
น้องก้าวหน้าก็จะเดินสนามไปเรื่อยๆถ้าในเรื่องของเหลี่ยมตัวหลานล่าต้องบอกว่าน้องก้าวหน้ามีในเรื่องของเหลี่ยมตัวที่ดูกำลังดีแต่ตอนนี้น้อง ยังไม่มีกล้ามเนื้อเท่าไหร่
ใช่
หวังว่าเจ๊น่าจะมีการดูแลแล้วก็พัฒนาการน้องน่าจะไปในระดับเป็นพ่อพันธุ์ให้พี่น้องได้เห็นในอนาคตแน่นอนเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้น้องขยับหน่อยหนึ่ง
หนึ่งขยับหมุน
น้องหนึ่งน้องหนึ่งขยับหน่อยหนึ่งขยับอย่างนี้นะ
ยืนเฉียงอะเหรอ
เออนี่แหละน้องหนึ่งพอ นี่ครับ ดูเล็บดูข้อแข้งข้อขาดูลำตัว
ขาไม่เท่ากันหรอก ขาหลังหรอก
เออเป็นควายเหลี่ยมตัวดีนะเนี่ย ถ้าอย่างเนี้ยมาขอแบ่งได้ไหมเจ๊
ต้องลองคุยค่ะ เพราะตอนนี้ตัวผู้รุ่นเนี้ยที่คอกประมาณหกเจ็ดตัวค่ะ
โอ้อ้าวเจ๊น่ะไม่ได้ห่วงหรอก
<chuckles> อืมค่ะ
ขอให้เนี่ยใจใจกัน
ค่ะคุยใช่ แบ่งไปเลี้ยง
เนาะ
อืมค่ะ
ความรักกับคนเลี้ยงควายบางทีเราก็จะขยันเลี้ยงคนเดียวก็ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนเรามันก็จะไม่ได้ต่อยอดในอนาคต
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ประเทศไทยตอนนี้กำลังดีในเรื่องของคนเลี้ยงควายกลุ่มคนเลี้ยงควายแล้วก็ผู้ใหญ่ก็คงน่าจะมองเห็นในเรื่องของ
ค่ะ
อ่าฐานเศรษฐกิจหรือว่าต่อยอดในเรื่องของปศุสัตว์ควายของเรา
ค่ะ
ถูกไหมเจ๊
ค่ะ
พูดถึงงานวันนี้หน่อยเพราะว่าอยากจะให้พี่น้อง
ก็
อ่าได้เข้าใจแล้วก็เข้าถึงบทบาทของคำว่าการเลี้ยงควายแล้วก็สนามนี้เป็นสนามครูด้วย
อืม ค่ะ ใช่ สนามนี้ก็ใครก็หวังเนาะรางวัลอ่ะ
อืมใช่
อืมถ้าติดติดหนึ่งในสามหรือหนึ่งในห้าก็ดีใจแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่า มีแต่ตัวเก่งๆมาทั้งนั้น ไม่มีอะไรเกินเขาเรียกอะไรนะ เกินความคาดหวัง
เออ
ถ้าลงมือทำ <chuckles> อืม
ฝากฟาร์มนี้ด้วยนะครับนายน้อยฟาร์ม
ค่ะ ค่ะ
รักน้อยๆแต่ให้รักนานๆแล้วก็จะมีคนนึงหล่ะล่ะเห็นเดินผ่านแวบๆลุงพลรองเท้าแดง
<chuckles> อ่า อ๋อค่ะ
ก็จะจูงควายให้นายน้อยฟาร์ม
ค่ะ พอดีจูงเจ้าบิ๊กภูผา
บางทีจะ อืมก็คือบางทีเจ๊อาจจะเหนื่อยด้วยอ่า
ค่ะจูงหลายตัว <chuckles>
จูงหลายตัวแล้วก็ทำนั่นทำนี่
ดูแลเองด้วยอย่างเงี้ย
เออก็จะให้ลุงพลรองเท้าแดง
ค่ะ
ลุงพลรองเท้าแดงก็จะมีรองเท้าแดงที่เป็นเอกลักษณ์เลยเนาะสำหรับวันนี้ต้องฝากแล้ว
ค่ะใช่ ค่ะ ฝากติดตามก้าวหน้านายน้อยฟาร์มด้วยนะคะ ตอนนี้ก็พัฒนาการมาดีเรื่อยๆอ่า
ฝากฝากน้องด้วย
อันนี้น้องหนึ่งค่ะ เป็นคนดูแลน้องก้าวหน้าเลย
เจ๊ยิ้มตลอดเวลาเลยต้องบอกว่านะเวลานี้หลานลาต้องขอตัวแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเจ๊จะพาไปไหนแล้วส่งต่อรอยยิ้มแบบนี้ที่ไหนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
อืม <chuckles> ค่ะ <chuckles> ค่ะ